ซึ่งเรามาดูปัญหากันก่อนดีกว่าค่ะว่าสังเกตนะคะ ช่วงใบหน้าส่วนกลางส่วนล่างก็คือช่วงแก้มกับช่วง
ใช่ เหนียงเหนียงแถวเหนียงกรอบหน้านะคะ
เหนียงนิดนึงใช่ค่ะ ก็คือจะมีความหย่อนคล้อยนะคะ
ใช่ค่ะใบหน้าส่วนกลางส่วนล่างเราจะเห็นได้ชัดเลยว่ามีความคล้อย
นี่ค่ะช่วงนี้นะคะ
ทำให้ ใช่ทำให้ดูมีอายุเนาะทำให้ดูแบบว่าใช่ดูแก่กว่าวัยเพราะฉะนั้นการดึงหน้าเนี่ยจะช่วยตอบโจทย์ในเรื่องผิวหย่อนคล้อยได้ดีมากยิ่งขึ้น
ดูแก่กว่าวัย
พี่ใช้เวลาพักฟื้นอยู่3 วัน
3 วัน
3 วัน แล้วก็ออกไปใช้ชีวิตประจำวันไปไหนมาไหนได้สบายมากค่ะ 1 เดือนพอดีค่ะ
เดือน
วันนี้ครบ
ใช
1 เดือนค่ะ
่ ค่ะ
ถือว่า perfect ค่ะ ยอมรับ
รู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกว่าภูมิใจนะคะที่ได้ใบหน้าใหม่ เดิมทีอายุ 60 ปัจจุบันนี้
คิดว่า
30 ค่ะ
30 นะคะ
ไม่เถียงเลยค่ะบอกว่า30ไม่เถียงเลย
อันเนี้ยต้องบอกงี้พี่อ้อมถ้าสมมุติว่าไม่บอกว่าทำเนี่ย
ใช่
ไม่รู้เลยว่าทำเพราะว่า
แผลนี้มองไม่เห็นเลยใช่ไหม
แล้วที่สำคัญคือดูเป็นธรรมชาติมากเลยค่ะไม่ตึงจนรู้สึกว่าตึงมากจนเกินไปอันเนี้ยรู้สึกว่าสวยขึ้นมากสาวขึ้นเขาเรียกว่าเหมือนเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด
ใช่ค่ะ